แต่ว่าประสบอุบัติเหตุไปหนึ่งคันนะครับ ต้องไปโรงพยาบาลเพราะว่าแขนหักนะเนาะ
เออแค่ได้ทาง
แขนหักนะครับผม
เฮาศึกษาขึ้นมาเพื่อช่วยเหลือคนเกื้อหนุนคนช่วยเหลือคนพ้นทุกข์ได้ยากเนี่ย
ครับ มันก็เป็นอุบายในการดึงคนเข้ามาถือศีล
ใช่
ครับ อย่างน้อยๆอย่างสักยันต์อย่างเงี้ยมาสักกับเฮาอย่างน้อยๆก็ได้ศีลไป 2-3 ข้อแล้วเหรอ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับผมมากับบรรยากาศมืดครึ้มนะครับ วันนี้ฝนตกแล้วก็มืดครึ้มท้องฟ้านี่แทบจะไม่เห็นท้องฟ้าเลยนะครับ มีแต่เมฆมัวสลัวไปหมดเนาะวันนี้ผมมีโปรแกรมจะเข้าไป พอดีมีผู้ใจบุญนะครับ ผมฝากเทียนพรรษาตลอดจนถึงผ้าไตรเนี่ยไหว้วานให้ผมเนี่ยได้เอาไปถวายหลวงพ่อที่อยู่ในป่า แล้วก็มี FC ที่เปิ้นฝากเป็นอาหารแห้งต่างๆข้าวสารต่างๆเนี่ยไปให้ลุงที่อยู่กลางป่าก็คือลุงผายนะครับ ที่เปิ้นอยู่อาศัยอยู่ในป่าคนเดียวเนาะใช้ชีวิตแบบสันโดษอยู่ในป่านะครับผม ก็วันนี้เดี๋ยวจะเข้าไปนะครับ จะลุยฝนเข้าไปเลย ดูว่าวันนี้เราจะ adventure กันแค่ไหนนะครับผม แต่ก่อนอื่นที่จะไปนะครับผมมี FC จากไอ้กทมหรือว่านนทบุรีเนี่ยแหละครับ เปิ้นบอกว่าฝากของขวัญมาฮื้อนะครับผมเป็นโทรศัพท์มือถือครับ นี่ คนมันจะขี้อวดอยู่แล้วเนาะ <laughs> เป็นโทรศัพท์มือถือนะครับ ซึ่งเป็น Galaxy A22 5G นะครับผมราคาก็เกือบเป็นหมื่นเหมือนกันเนอะเกือบ 9,000 เหมือนกันนะครับผมก็มันตึงฟิล์มตึงอะไรอย่างนี้เนาะก็ต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะครับเขาจริงเกรงใจมากๆเลยนะครับว่าเพิ่นส่งของที่มันมีมูลค่าสูงขนาดนี้มาฮื้อนี่นะครับที่เพิ่นซื้อฮื้อนะอย่างที่บอกครับคือความจริงเกรงใจมากๆแต่เพิ่นบอกว่าบ่ต้องเกรงใจเพราะว่าอันนี้ถือว่าเป็นของขวัญนะครับที่เราได้เป็นตัวแทนเป็นสะพานบุญในการนำสิ่งของหรือว่าอย่างต่างๆ ไปให้ผู้ยากไร้ก็ดีหรือว่าเอาไปถวายวัดต่างๆก็ดีเนี่ยถือว่าเป็นของขวัญในการทำดีต่างๆที่ผ่านมานะครับ ก็ต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะครับผม สวยงามกว่าเดี๋ยวดูตรงไหนนะครับอ้าวสีดำครับ เดี๋ยวขออนุญาตวางกล่องก่อน นี่นะครับคุณผู้ชม นี่นะครับคุณผู้ชม อันนี้เป็นกล้องหลังนะครับ กล้องหลังนักขนาดอย่างล่ำเหลือมมีกล้องเต็มไปหมดนะครับ <laughs> ก็สวยงามถูกใจมากเลยครับ จอประมาณ6 นิ้วปลายปะกะ6 นิ้วกึ่งหมดนะครับ จอใหญ่มาก ต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะครับ ไม่รู้จะสรรหาคำขอบคุณใด ๆ มากล่าวณที่ตรงนี้นะครับ ส่วน ผู้ใจบุญที่ส่งเทียนพรรษาผ้าไตรแล้วก็อาหารแห้งต่างๆมาเนี่ยเดี๋ยวผมจะไปสรุปเพื่อท้ายคลิปนะครับว่าคุณความจริงเทียนพรรษากับอย่างก็กับผ้าไตรเนี่ยคือคุณนกสุพัชชาอีกอะนะครับชื่อเปิ้นนะคุณนกสุพัชชาที่เปิ้นฝากมาแล้วก็ ซื้อของแห้งไปให้ลุงผายนะครับ แล้วก็อีกท่านหนึ่งไม่ประสงค์จะออกนามนะครับ ที่ซื้อ ของแห้งแล้วก็ข้าวสารไปให้ลุงผายนะไม่ประสงค์จะออกนามบอกว่า วันอาจารย์เอาไปให้ลุงผายกั้มเนาะที่อยู่กลางป่านะครับจริงวันนี้ก็ฝนถ้าจะตกละเดี๋ยวไปคงอย่าเจอฝนกลางทางครับแต่ว่ามันเป็นอย่างวันนี้จะลอง adventure ดูสักวันนะครับ ไปชมกันในคลิปเลยครับ ได้เอาแค่หมูมาสักกำอ่ะ แค่หมู
มันอู้ถึงมัน ล่อมันใส่กับมันต้องชุกแล้วน่ะ
น่ากะ
อันนี้ไฟกันมันสีแว่นน่ะมันโค่นน่ะ
โอ้อันนี้มันเดือดร้อนอ่ะ <laughs> จอดจุกอยู่ที่เก่าก็ได้โลมันเจ๊โกนโล
เออยุรีก็ได้
เดี๋ยวจะให้ลุงผายนะครับคุณผู้ชมช่วยขนครัวนี่ลงไปก่อนก็เดี๋ยวไปถวายเทียนด้วยกันกำก็ได้ อันนี้ของลุงผาย นี่ของลุงผายเดี๋ยววางไว้นี่ก่อน
นี่มันมีปัญหา เราแว่จะขอจะเขาแว่
<laughs> เอ้าใส่บาร์เหรอ
ครับ
โอเค โอ้สุดยอด เดี๋ยวผมตัวไป ว้าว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  อันนี้ก็เป็นเปิ้นฮ้องว่าขี้ตะกอนนะครับเป็นกิ่งไม้ใบหญ้าต่างๆนะครับที่ น้ำป่ามันพัดพามานะครับผม เมื่อคืนที่ผ่านมานี่ฝนตกหนักนะครับคุณผู้ชม ดูสภาพของน้ำป่านะครับมันพัดพามาแล้วก็น้ำที่หลังบ้านลุงผายใจนี่ขุ่นหมดเลยนะครับเนาะ อันนี้คือสภาพของเวลาฝนตกเยอะๆเนี่ยน้ำป่ามันจะปาเอาตะกอนดินต่างๆไหลลงภูเขาแล้วก็ลงสู่ลำธารนะครับเมื่อไหลผ่านมาจุดนี้ก็ มันก็จะขุ่นนะครับผม แต่ความจริงแต่คือน้ำนองนะครับลุงผายบอกว่าน้ำนองแต่ว่า ห้วยนี้มันจะนองหมาเมินนะครับได้ประมาณสักชั่วโมงมันก็จะลดลงไปแล้วเพราะว่าเส้นทางมันค่อนข้างที่จะลาดตามลงไปหาแม่น้ำอีกเส้นหนึ่งนะครับผม ดูนี่โอ้โหน้ำขุ่นเลย ใช้การไม่ได้เลยครับผม น้ำจากดื่มนี่ต้องต้มก่อนนะครับเนี่ย โอ้มืดขนาดคุณผู้ชมคงต้องขออภัยนะครับ เพราะว่า
มันมืด
มันมืดฝนนะครับ
ไปออกไปก่อน
ฝนจะตกก็เลย ภาพมันก็จะมืดหน่อยนะครับ แสงมันบ่พอเนาะ เข้ามาด้วยความทุลักทุเลครับหนทางมืดขนาดครับผมลุงผายบอกว่าแต่เมื่อใดที่ว่าอัน
ตัว
แต่ว่านี่มีเหตุการณ์นะครับ ก็คือคนมงว่าคนมูเซอ
ผมซื้อ
คนมูเซอนะครับ เข้ามาแอวหาลุงผายนะครับรถ3คันแต่ว่าประสบอุบัติเหตุไป1คันนะครับ ตรงเนินที่ต้นคลิปที่คุณผู้ชมเห็นที่ผมลงมานั่นแหละ ที่มันจะเป็นขี้ตะไคร่เขียวๆนะครับ
ไม่ใช่
นั่นแหละตัวมื่นเลยครับลุงผายนี่บ่กล้าเอารถมอเตอร์ไซค์ออกไปนะครับ เดินเอานะครับ เพราะว่าขาขึ้นแบบเป็นอย่างครับ
ขาขึ้นไปยัง
ขาลงนี่
ขาลงเนี่ยอันตราย
ขี่เร็วก็บ่ได้นะครับ มันมืดเนาะเบรกก็บ่ได้นะครับ ถ้าล้อตายปุ๊บมัน
ยอดละ
ก็สะบัดอะครับ เรียบร้อยอะขี้ตะไคร่เขียวๆนั่นนะครับ
เนี่ยเขียวๆเนี่ยแล้วลุย
โอ้มื่นขนาดนะครับ ลุงผายบอกแต่ว่าถึงขั้นแขนหักนะครับ คนมา3คันแต่ประสบอุบัติเหตุไป1คันนะครับ ผมต้องไปโรงพยาบาลเพราะว่าแขนหักอะเนาะแขนหักนะครับผม
แขนทาง มันลงผมเนี่ยรถถูไปเหรอมาเก็บไก่วะไอ้นู่นวะ
อ๋อ มัน
มันยอดแต่รถเลยนะ มี
อ๋อก็คือติดรถไปเลย
ติดรถเลยแล้วรถถูมันไปกะ
โอ้ย เจ็บหนักเลยเนาะ
เจ็บนะกะ
เอา
กว่ามันจะรู้จะรถได้
ไม่ยิงป้าใจมโห
มันจะ ผู้หญิงนะเมียของว่าแล้วกะ
อ๋อป้าใจขี่
ผู้ชายคือผัวแก
แล้วก็พอรถลงปุ๊บไม่ยิงติดรถไป
ติดรถอยู่
แขนหักแหมเอาเนี่ยครับ ไม่ใช่ว่าผมอู้โม้อู้นี้นะครับคุณผู้ชมผมจึงบอกตั้งแต่ทุกๆคลิปที่ผมเข้ามาแล้วว่าอันตรายมันมีอยู่ทุกที่นะครับ ในป่ายิ่งหน้าฝนเนี่ยการเดินป่าที่สนุกที่สุดก็คือหน้าฝนนะครับ แต่ว่าความอันตรายก็เยอะขึ้นพอๆกับความสนุกนั่นแหละครับผม
ก็ลูกน้องเราเก่งตรงไหน
ลุงน้องนะ
เนี่ยเอาพระดาไปแขนหักแขน
อ๋อลุงน้องนะลุงน้องก็ลงอ่ะ
ก้น พกภาพ
เอาขนาดลุงน้องนะครับอยู่นี่มาตั้งแต่ผมมาเกิดแล้วนะครับคุณผู้ชม แกยังพลาดได้นะครับ เพราะฉะนั้นค่อนข้างที่อันตราย แต่รถของเราก็ค่อนข้างที่จะอุ่นใจหน่อยเพราะมันเป็น ATV เนาะมันมี4ล้อนะครับก็แต่ก็มื่นนะครับไม่ใช่ว่ามื่นนะแต่มันแบบก้นมาได้
ผม มันกา มันมาก้น
ตะกี้ผมลงมานี่ก้น ปัดไปปัดมาเหมือนกันเนอะครับเวลาเราเบรกนะเบรกปุ๊บมันปัดละ
เนาะ มันไอ้มันแบบดินมันแข็งอ่ะมันแน่นอ่ะมันแบบก็อ่ะ
แม่น มันแข็ง หน้ามันหน้าดินมันแข็งเนาะแล้วมันเป็นขี้ไคคู่
ด้านนี้มันแข็งมันมืดอ่ะ
มันเป็นตะไคร่เนาะ
ครับ
นะมันก็เลยยางมันแบบจับไง
ยางแบบยางแบบจับ
เพื่อเป็นตัวแทนของ FC นะครับ วันนี้มีคุณนกนะครับผมคุณนก ได้บางส่วนนะครับเป็นคุณนกฝากมาแล้วก็บางส่วนนี่ ส่วนใหญ่นี่เปิ้นไม่ประสงค์จะออกนามนะครับ ก็ว่าฝากข้าวสารครับอาหารแห้งมาให้ลุงผายนะครับโอ้หน้า
แต่คุณนก
มืดหมดเลยอ่ะมันมาหันแสงมาทางนี้
เพราะฝนมันขึ้นมาครับเลยนะ
ฝนมันครึ้มครับ อันนี้ไม่ใช่ค่ำนะครับ อันนี้เพิ่งจะ8 โมงเช้านะครับ8 ถึง 9 โมงเนี่ยผมเข้ามาเนี่ย ก็เลยซื้อเอาครัวมาฝากลุงหายส่วนใหญ่ก็เป็นอาหารแห้งครับเพราะตอนนี้ตลาดปิดแล้วเนาะ
ครับผม
ตลาดปิดแล้วนะครับอำเภอเชียงดาวเป็นคลัสเตอร์ใหม่นะครับ กลุ่มของรถวิบากเนี่ยเปิ้นไปจัดกิจกรรมกันอีกแล้วก็ทีนี้มีคนเป็นโควิดไปอยู่ในกลุ่มแล้วก็เลยติดกันอย่างน้อยๆ14-15
เยอะ
คนนะบัดนี้นะเฉพาะคลัสเตอร์นั้นนะเฉพาะจุดนั้นนะ
ครับ ครับ
ตลาดก็เลยบ่กล้าไปกันเลยนะครับแม่ค้าขายเนื้อหมูในตลาดนะครับผมติดโควิดนะครับตอนเนี้ย ยุ่งวุ่นวายเชียงดาวเนี่ยรอดพ้นมาได้2รอบนะครับโควิดรอบแรกเนาะ
ครับ
รอบ2เนาะพ้นมาได้แบบโอ้โหพระเอกเลยเนาะ
ครับ รอบสามก็
แต่รอบนี้ <laughs> รอบ4แล้วเนาะ3
เล่นเป็นรอบสี่แล้วเนี่ย
ถึง4ละ
เออสามสี่แล้ว
รอบนี้บ่รอดนะครับคุณผู้ชม
เนี่ย รอบเนี้ยรัก
มันมีปัญหาครับผม ก็คือว่าไปซื้อข้าวสารมาไว้อย่างเดียวนะครับบ้านนอกเนี่ยที่เหลืออาหารก็ผักไม้ไส้เครือก็ซอกเอาในป่ายังโอเคอยู่ไม่อยากจะไปซื้อของตลาดเยอะเพราะว่าเฮาก็บอกฮู้ว่าไผติดบ่ติดเนาะเปิ้นก็กลัวเฮาเฮาก็กลัวเปิ้นนะครับ วันนี้ก็เลยเอาอาหารแห้งนะครับมี FC ฝากอาหารแห้งมาให้ลุงผายนี่ อ๋ออันนี้บ่เป็นอันบ่เป็นนี่เปิดเฮ้ยใจจอนงัดเอา
เออบ่มีใจ ย้อนกันเนาะ
ใจจอนงัดเอาปลากระป๋องวุ้นเส้น
เส้นนี่ขอโทษ
แล้วก็มีอันนี้ยากันยุงนะหน้าฝนนี่ต้องได้ใจเป็นยาทา
ครับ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  นะครับ
ผงซักฟอกนี่
โอ้
กุนเชียงนะครับคุณผู้ชม
โอ้โห
คุณผู้ชม มีหลายท่านถามว่าช่วงนี้เฮาบ่าทำกุนเชียงแล้วกะคือตอนนี้จุดที่โรงงานที่เปิ้นผลิตนะครับอยู่ เปิ้นฮ้องว่าในโซนที่มันมีการระบาดของโควิดผมก็เลยสั่งงดผลิตไปก่อนนะครับเพราะว่า อยากจะให้ปลอดภัยที่สุดเนาะก็รอดูทีหลังกันแล้วกันนะครับเพราะว่าช่วงนี้ให้มันพ้นช่วงภาวะโรคระบาดไปก่อนนะครับ กุนเชียง ถั่วเน่า เอาไว้ใส่จอผักกาดเอา
ครับ
ลุงหายกินกาแฟอยู่เนาะ
ครับผม
แล้วก็มีกาแฟนะครับผม เดี๋ยวให้ลุงหายขอบคุณก่อนนะครับผม
ครับครับสวัสดีครับผมขอบคุณนะครับวันเดียวนี้ที่ท่าน เอาของมามอบผมนะครับ มันมืดๆช่วยหน่อยนะมันบ่คัแจ้งเนาะ
มืดครับไม่ได้หันหน้ากันนะ
ขอบคุณหลายๆนะครับ ที่ท่านยัง ประสงค์ผมอยู่ ผมก็คิดได้ดีว่าท่านยังรักผมอยู่นะครับเพราะช่วงนี้เป็นโรคโควิด จะไปหาเงินหาทองจะไปเอาออกข้างนอก
ไปบ่ได้
ผมยังบ่กล้าไปนะครับที่จริงไอ้พูดถึงโรคโควิดนี่นะครับ มันบ่ใจมากเขาอะไรง่ายถ้าเขาไปหามัน
บ่ แม่นละ
ถ้าเขาไปหามันไปเรื่องเยอะไปเรื่องเนี้ย
แม่นละ
พูดถึงเขาไปได้เขาไปได้หันตัวไปได้เห็นตัวมัน
เราอยู่ในนี่
เขาไปเขาก็ต้องมักหมุมอยู่ในแพะในห้วยในดอยในป่า อันนี้นะครับถึงว่ามันจะโป้นคือว่าเป็นยังไงครับเป็นวันเป็นเดือนไหม อ่ะจนมันก็มันห่างมันซาไปแล้วก็ ท่านครับ ท่านที่เคารพครับ ผมภูมิใจครับที่ช่วยผมอุดหนุนผม มาตลอดแล้วครับ เดี๋ยวนี้ผมก็โหจะเอาสิ่งอย่างที่จะมาตอบแทนที่ท่านเอามอบของให้ผม ผมมีอย่างเดียวแล้วครับ แต่ผมก็มีแค่น้ำใจของผม วันนี้นะครับขอบคุณครับครับ
โอเคนะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวผมจะหลังจากที่เราเอาของมาให้ลุงผายเรียบร้อยแล้วเนี่ย ผมจะเอาเทียนพรรษานะครับแล้วก็ผ้าไตร แล้วก็จตุปัจจัยอย่างเนี้ยไปถวายหลวงพ่อที่อยู่ในป่ามาไกลกันนะครับเดี๋ยวเดินไปเนี่ย
เดี๋ยวเดินไปนะ
ครับเดี๋ยวจะให้ลุงผายช่วยเอาเทียนกับผ้าไตรไปตัวนะครับ เดี๋ยวไปปุ้นถ้าจะสว่างอยู่เพราะว่ามันโล่งเนาะตอนนี้มันต้นไม้มันงามครับมันก็เลยมืดหน่อยนะครับไปเดี๋ยวไปเจอกันที่กุฏิหลวงพ่อครับผม
มันลง เดี๋ยวเก็บ นี้ไว้สูงๆก่อน
นี่ไปเดี๋ยวหวยกำกล้องไป
ครับ
ถูกอันนั้นตอนนั้นเดี๋ยวถูกนี่หัวไปกันได้
เนี่ย
เป็นถูกปะเนี่ย
โอ้
โอเคครับเดี๋ยวไปเจอกันที่กุฏิหลวงพ่อกลางป่าเลยนะครับ
อภิวาทานาสีลิสนิจังวุธาปจายิโนจัตตาโรธัมมาวัฑฒันติอายุวันโนสุขังปะรังก็ให้บุญฮัสะเนอ
สาธุ
เดี๋ยวก็เที่ยวอ่ะ ว่านะ
แต่ว่าแมลงตรงละขนาด
เดี๋ยวแรงตรงนั้นประมาณ6 โมงอาจารย์เนาะ
ครับ
ในนี้มันจะเหมือนแต่นอก แต่นอกมันเตื้อมันตกในนี้มันบ่ตก
ครับ ครับ เตื้อมาโตก็มีเนาะ
มันในนี้เป็นอะไรมั้ง
อันนี้บอกโจ้ผมเราออกจากนี่ไปอ่ะหาอาจารย์แล้ว
ทำวัดอยู่วัดป่าหมู่แต่ว่าแมลงอะ ทำวัดยังมาทันแล้วเดี๋ยวลงมาแล้วนี่ปวดเข้าน้ำน้องเต็มกันควงวัดอ่ะ
โอ้โห
เข้าก็จ้องก็ไม่ได้เอาไปเหีย
โอ้แสดงว่าเขาเนี่ยมันนักเนาะหรือว่าเนาะ
มันน่าครับ
โอ้ป่าหมู่นักเนอะ
นัก
น้ำห่วงเต็มกันควงวัดท่าน้
โอ
ตกมาที่เมินนะงำเดียวนะ
ที่มันนัก
สักเกินชั่วโมงนะกะ
อันนี้ประเภทนี้มันตก ผมปอก่อนนะแต่มันตกมันนัก
อ๋อแสดงว่าโดนปลายมันเนาะ
ใช่แหละ
ปลายมันแซ่มันเศร้าแม่หมดแล้ว
ครับ
ที่มันนักก็คือที่มันกระโดดมาหรือคือนี่กะ
ครับ ผมก็ใจสวดมนต์เอาเมื่อเช้า
ถ้าใจชุ่มฉ่ำนี่มันทำไมเนี่ย
ตื่นมาสวดมนต์แล้วก็นั่งสมาธิเห็นหน่อยแมลงมาก็ไปทำวัดที่ วัดปางโม่แล้วก็ นั่งสมาธิเห็นหน่อยอะไร
เดี๋ยวการสมมตินี่ก็
ครับ
ดีหมดการสมมตินี่ก็เป็นการฝึกสมาธิอย่างหนึ่งนะ ไม่ใช่ว่าสมมติแล้วไม่ใช่เป็นการฝึกสมาธิสมมตินี่ก็เป็น
ครับ
เป็น
ก็เป็น
ถ้าเฮา ถ้าเฮาบ่สวดก่อนแล้วไปนั่งนี่มันบ่ใช่เข้าเว้ยเนอะ
บ่เข้าโอ้
<laughs> จิตมันยังฟุ้งอยู่ครับ
บ่เข้ามาส่วนนี้ จีนพุ่งโล
เอาขึ้นนัก
ครับ
ทำ
งั้นสวดมันเมินแล้วก็พอสวดเมินแล้วไปนั่งเนี่ยรู้สึกว่าจิตลงฐานเว้ยขนาด
มันจะลวดมันลวดลงไปหาความสงบเลย
ครับ
เพราะธรรมดาเราธรรมดาใจคนเรานี่มันขึ้นนักก่อนฟุ้งซ่าน
ครับมันฟุ้งครับเนาะ
มันกินนัก
ธรรมชาติของใจคนเรามันเป็นอันอยู่แล้ว
ครับ
ไปนั่งสวดมนต์แล้วก็นั่งใจอันนี้ไปปั้น โอ้วันนี้หาฟันไม่ให้เลยจะนั่งอะไรวะเนี่ยฮะ
<laughs>
เขาไปให้ก็เลยจะเลยไปเอานองเลยเนี่ย
มีอารมณ์นี้มีอารมณ์นี้มี
เนี่ย เนี่ย ถ้าไปนั่งถ้าไปขึ้น
กังวลกังวลกับการงานทั้งโลกนี่นะมี
มันถ้าไปนั่ง
เมื่อเช้าไอ้นะแต่เขานั่ง เขา นั่งสวดมนต์เรียบร้อยเขานั่งสมาธินี่นะเตื้อสงบจะดีอะคือใจ
นั่นแหละ
ก็เดี๋ยว
ใจฟุ้งฟ่ำอ่ะ
การนั้นยังบ่ได้เยอะเตื้อไอ้นะเดี๋ยวเอาละโอ้เอาละกำลังฮ้อนละ
เออ หมดละ
ฮ้อนละโอ้ใครออกละเนี่ยแต่มันก็จะมีแหมตัวมาดับแหมเมาะเนี่ย ว่าจะไปเชื่อมันเขาจริงมันเป็นกิเลสมาจุ
อืม
ให้เราออกจากสมาธิบ่ได้เนี่ย
ใช่ใช่
มันเพราะว่า
ตัวรู้เนาะ
สภาวะอุปาทานมันเป็นตัวชั้นนำเฮา คือบ่มันคืออ้าวก็เลยอย่าลุกไปเนี่ยตามที่เฮามาสั่งเฮาไว้ก่อน
ครับ
คือเฮา มันอุปาทานว่าเฮาเนี่ยนี่แล้วเดี๋ยวเฮาต้องไปเนี่ยการต่อเนื่องอ่ะ
ครับ
ไอ้ตัวอุปาทานเนี่ยเป็นตัวจักนำเฮาอยากจะลุกจากการนั่งสมาธิขึ้นไปอ่ะ
ครับ อยู่ที่เราอยากชนะหรือว่าจะแค้นมันด้วยนะ
แต่มันยากที่จะชนะมันได้
<laughs> ครับ
ยาก
แม่นนะครับ
มันไม่ใช่เรื่องง่าย ยากมาก
เจ้าแค้นพ่องชนะพ่องเสมอพ่องนั่นนะครับ
เขาช่วงที่เขาก็นักใจนะเขาคือเขาปลูกไม้ของเนาะ
อืม
ติ้วเขาก็นักแม่ละ ปลูกไม้
<laughs>
<laughs> ปลูกไม้ของ
มันเหมือนมันก็บ่ใช่ง่ายนะมันได้บางสภาวะอารมณ์บ่ได้นะการปลงนะ
ติ้วแล้วไปนัก
บางอย่างถ้ามันจำเป็นแต๊ๆก็ มันยากเหมือนกันนะครับว่ามันอู้ได้นะบางครั้ง
ยากะ
คือการปลงจากปากที่ปากเขาบอกว่าปลงแล้วเนี่ย
ครับ ครับ
มันเขาอู้ได้แต่เขา
แต่ใจมันบ่ได้
ไปปลงจากสภาวะที่เราเห็นจากความเป็นจริงเนี่ยถามว่าเราปลงได้ก่อน อันนั้นมัน หลักสำคัญก่อน
อยู่ที่ใจอะ
อย่างเช่น
<laughs>
เขาอยู่ๆแล้วก็เขามีความผิดเนี่ยเปิ้นเดินมาเปิ้นมา
ครับ เนี่ยเฮาไงครับ
เนี่ยเขาเปิ้นมาตบหน้าเขาโบ๊ะเองน่ะ
ครับ
ถามว่าขนาดนั้นน่ะ ถ้าเขาปลงได้เขาก็ต้องมีสติในการที่คิดว่าเอ๊ะจะได้เขาอยู่ๆแล้วเขาโดนมันมาตบหน้าวะอ่ะ ถ้าเขาก็มันเป็นกรรมของเขา เจ้ามันต้องมาตบเขาเป็นกรรมของเขา
อันนั้นเราชนะครับเนาะ
อันเขาก็ปล่อยละวางไว้แล้วก็อันนั้นถือว่าเขา
ครับ
ปลงในสภาวะที่เป็นความเป็นจริงได้ อันนั้นแหละเพราะว่าเขาปลงแล้วอ่ะ
แต่ส่วนมากมันจะสวนนะ
จะสวน <laughs> ไปไม่ได้
นั่นแหละมันจะสวนละ
<laughs> เผลอๆเปิ้นยังบ่ทันตบเด้อเปิ้นง้างบ่ได้ไป
เรื่องมันอย่า
งาน
ก่อนเปิ้นเลย <laughs>
<laughs>
ไอ้ตีเปิ้นหยังผมกลัวมันจะตีผมเข้าผมเลยโจดมาให้ก่อน <laughs>
ตัว
เนี่ย
สภาวะการที่ปลงจากกำปังเฮา
ครับ
กับปลงจากที่เฮา สภาวะแต่เนี่ยมันคนละอย่าง
ครับผม
คนละอย่าง
ต้องทำให้ได้เนาะ บ่ได้ก็ต้องฝึกอะครับเนาะ
มันจะ
ไปตามลำดับเวลามันนะ
ค่อยๆฝึกเลย แต่
ค่อยไปแต่ก็เบาบางถือว่าเบาบางกว่าอดีตอีกอะ
แม่น
เพราะว่ามันเราถือว่าเราบ่ผิดละถ้ามาทางนี้ถือว่าบ่ผิดละ แต่ว่าก็ถึงแม้มันจะบ่ขจัดไปหมดเตื้อ แต่ผม
ก็ยังมีอยู่ก็ยังดีอยู่
แต่คิดว่าเบาบางลง
มันก็ยัง เบาบางลงมันต้องมีมันเป็นไปไม่ได้นะที่เรา
ครับ ครับ
บ่มีนะเอาว่าเอา ทำหอมจะได้จังสูงเตื้อเนาะ
แม่นครับ
หอม
ยังเล่นฤทธิ์อยู่อะ <laughs> มันเป็นได้เลย
หอม
แต่ว่าก็เอื้อประโยชน์ทางโลกเนี่ยในการอยู่หากินทางโลกบ่ได้
เออ เกื้อหนุนกันไปเกื้อหนุนจะริดมันนะไปเกื้อหนุนสร้างประโยชน์อย่างเงี้ย
ครับ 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 แต่ก็พยายามเตือนสติตลอดว่า เราได้เล่นไสยเวทถึงวันนี้เพื่อประโยชน์ทางโลกตัวช่วยคนตัวเนาะ
อ่า
แต่ว่า ทางธรรมเราก็เอาไว้ช่วยตัวเก่าเนี่ยครับ
อ่า
ไว้ช่วยตัวเก่าให้มันพ้นวัฏฏะให้มันอู้ง่ายๆให้มันฉลาดขึ้นมาเอี่ยมครับ
อืม
ถึงว่าจะไปได้บ่สุดแต่ก็คิดว่าเบาบางลงถึงบ่เยอะก็น้อย
เนี่ย
แม่
ครับมันจึงมีผลพ้องเนาะถ้าเราได้เริ่มปฏิบัติแล้วเนี่ย
เขา ทำนี่ถ้าบ่มีในใจบ่
คือ ไสยเวทเนี่ย
มีแรงอเนี่ย
ครับ
อาจารย์เนี่ย
ถ้าเราเล่นเนี่ยเราเล่น เราศึกษาขึ้นมาเพื่อช่วยเหลือคนเกื้อหนุนคนช่วยเหลือคนพ้นทุกข์ได้ยากเนี่ย
ครับ
มันก็เป็นสิ่งที่ดีแต่ว่าถ้าเราศึกษาขึ้นมาเพื่อ เอาไปทำร้ายเบียดเบียนซึ่งกันและกันเนี่ย
ครับ แล้วก็ความโลภครับเนาะ
สิ่งนั้นแหละเป็นสิ่งที่ เราไม่สมควรที่จะไปศึกษามันเพราะว่า
ครับ
ไสยเวทเนี่ยถ้าเราศึกษาแล้วเพื่อไปทำร้ายเบียดเบียนซึ่งกันและกันเนี่ย มัน เป็นบาปนักกว่าที่ เราทำร้ายแบบธรรมดานี่นะ
ครับ แล้วก็ผิดศีลเนาะครับเนาะ
มันผิดกะ
มันบาปนะ
เบียดเบียน ผู้อื่นครับ
นักนะกรรมนักกว่าที่ธรรมดาเนี่ยหลาย
เปิ้น ครับ
มัน
เต้าก็
เปิ้นฮ้องสายดำครับเนาะ
อ่า
การตู้ร้องของร้ายหยังการทำ
แม่น
มัน
คุณไสยมนต์ดำ
มันผิดทั้งนอกทั้งในนั่นน่ะสองข้อเลยนะผิดทั้งนอกทั้งในหมดอะ
แต่ถ้าเราศึกษาขึ้นมาศึกษาเพื่อช่วยเหลือคนเกื้อหนุนคน
ครับ
ให้มันพ้น
เลี้ยงชีพครับ
พ้นทุกข์ได้ยากเป็นบางส่วนคือไม่ได้
ครับ
อืม
หมดก็
แม่นละ
เป็นบางส่วนก็อันนั้นดีเราศึกษาขึ้นมาเอาก็ดี
ผมคิดว่านะครับว่าอย่างน้อยๆน่ะ มันก็เป็นอุบายในการดึงคนเข้ามาถือศีล
ใช่
ครับ อย่างน้อยๆอย่างสักยันต์อย่างเงี้ยมาสักกับเราอย่างน้อยๆก็ได้ศีลไป2-3ข้อแล้วเหรอ
ใช่
ห้ามเป็นชู้กับห้ามผิดศีลข้อ3เนี่ยเนาะ
ครับผม
ห้ามด่าพ่อด่าแม่ห้ามบุบตี
บุพการี
พ่อแม่บุพการีครูบาอาจารย์เนี่ยผู้ทรงศีลเนี่ยอย่างนั้นอันนี้ก็เป็นรวมอยู่ในศีลข้อ1เหมือนกันหรอ
ใช่ นี่อะ
นะเนี่ยก็เลยว่าอย่างน้อยๆก็เป็นอุบายอย่างน้อยๆดึงคนเข้ามา เพื่อถือศีลอ่ะเพราะคนมันเหมือนจะเต้ากันลูก
เต่าอยู่ไหนเต่า
จู่ๆนักเลงหัวไม้เขาจะ
อืม
มาถือศีลมันก็มาแม่
มันเป็น
มาจ้างก็มาแหละ
เขาก็ใจการสักยันต์เนี่ยเป็นอุบายธรรมแต่มันก็มีผล ในเพิ่นเขาว่า อำนาจจิตของครูบาอาจารย์ก็ส่งผลให้มันดีแต่นะ
ในความ ใช่กะ
อ่า
แต่แหมส่วนหนึ่งก็
อยู่ที่ตัว
เป็นอุบาย
อืม
อุบายในการดึงคนมาถือศีลตัวเองครับ มาจากหยังมันก็ละเมิดศีลข้อห้าน่ะ
นั่นแหละละเมิดของศีลข้อห้า
กินเหล้านะ
แต่คนแก่แล้วมันก็แบบแกก็บ่ได้กินเหล้ากินยาอย่างไรแกอยู่บ้านอ่ะ
ก็ถือว่านะ
เออ
คนบ้านเนี่ยฆราวาสเนี่ย แค่ศีลข้อห้าน่ะถ้าถือได้แบบ
มบน้ำหมดคนห้าข้ออ่ะ
บ่ต้องว่าบ่ขาดเอาพ่องน้อยที่สุดเอา
เออ
แต่ห้ามขาดเนอะเอาพ่องให้น้อยที่สุดน่ะ
ห้ามขาด
โอ้โลกนี่มันต้องมีกฎหมายก็ได้อะ
ใช่
<laughs> มันถึงครับ
ต้องมีกฎหมายก็ได้
ศีลห้าข้อเนี่ย
ครับ
บ่ได้รักษาสี่ข้อ
ครับ
มันรักษาข้อเดียวได้แต่สิ่งสำคัญที่สุดเนี่ยรักษาข้อที่ข้อห้าเนี่ย
เพราะ
ให้ได้ข้อเดียวเนี่ย
ข้อห้ามันเป็นเหตุนะครับเนาะ
เพราะข้อห้าเนี่ยเป็นตัวเหตุชักนำให้เรา
อืม
ให้เกิด
เนี่ยไปทำผิดข้อสี่ข้อสามข้อสองข้อหนึ่ง
แม่นแล้วครับขาดสติเนาะ
ขาดสติเพราะเนื่องจากการขาดสติก็
อืม
การทำผิดศีลมันเนี่ยมาจากสาเหตุที่เราขาดสติ ที่ระลึก ความดีความชั่วเราก็เลยลงมือไปทำในสิ่งที่มันบ่ถูกต้อง
แล้วก็ การละเมิดศีลข้อห้าก็เป็นเหตุให้ขาดสติ
ใช่
อันนั้นแหละเป็นตัวชักนำมา
เป็นผลพวงต่อกัน
เป็นผมพวกนี้ ชักทั้งสี่ข้อมาเนี่ยมารวมให้ทั้งหมดเลยก็
ครับ พระพุทธเจ้าเนี่ยโอ้โห ล้ำลึกขนาดที่เพิ่นวางบทบัญญัติไว้นะ หมายความว่าถ้าไผเดินตามเส้นทางเพิ่นโดยบ่ออกนอกเส้นทางนี่ ตึงบ่ต่ำไปกับคนแล้ว
อืม
แจ้งได้ก็แจ้งเด้อ <laughs> ส่วนมากที่มันผิดมันก็ส่วนมากก็ละเมิดศีลทั้งนั้น
เพราะเราไปละเมิดศีลเราไม่ได้
ครับ
ทำตามที่ศีลข้อนั้นเนี่ย คือบางส่วน <coughs> มันมีความเข้าใจเรื่องของศีลด้วย
ครับ
บางส่วนเนี่ย ที่มีทางที่หูแล้วก็ ไปตั้งหูแล้วเจตนาไปทำผิดก็มีแต่บางส่วนที่ ไปทำเพราะเขาหมอบอกเข้าใจในเรื่องของศีลเนี่ย
เข้าใจผิดนะครับเนาะ
เข้าใจผิดมันนี่
เรานะ ก็สามารถนะ ขึ้นมาแล้วเฮ้ย ติด มันต้องระบบเหมือนกันหรอ เอานกเอาโมโอ้ กินยาเอาหมอเอาเอามาเลยกินกินเถอะ
นี่ก็คือบริเวณที่ หลวงพ่อเพิ่นเอามาซักล้างบาตรแล้วก็ เพิ่นฮ้องว่าซักผ้าจีวรชุดผ้าไตรอย่างต่างๆนะครับผม ก็ฝนตกมาเยอะก็เลยทำให้น้ำขุ่นนะครับแต่ก็คงบ่เมินนะครับเดี๋ยวประมาณสักวันสองวันเดี๋ยวมันก็จะใสเหมือนเดิมนะครับคุณผู้ชม ถ้าบ่มีฝนตกมาซ้ำนะครับ ต้องขออนุโมทนานะครับ FC ที่ได้ส่งของอาหารแห้งต่างๆมาให้ลุงผายตลอดจนถึง ได้ถวายผ้าไตรแล้วก็เป็นเทียนพรรษานะครับสำหรับพระธุดงค์หรือว่าหลวงพ่อที่อยู่ในป่านะครับ นั่นก็คือคุณนกนะครับผมสุพัชชาเนาะถ้าผิดก็ขออภัยด้วยนะครับผมความจริงเปิ้นบ่ค่อยออกนามตัวใด แต่ว่าผมก็พอดีเขียนซองหน้าซองเป็นชื่อเปิ้นก็เลยเอ่ยชื่อเอาดีกว่านะครับแต่ก็บ่ขอเอ่ยนามสกุลเนาะแต่คุณนกอ่ะจำไว้ว่าคุณนกกันแล้วกันนะครับผม ผมมีความโชคดีอยู่อย่างหนึ่งครับ คือผมค่อนข้างที่จะเข้าหาพระสงฆ์ที่เป็นครูบาอาจารย์นะครับ ค่อนข้างที่จะเยอะตั้งแต่อยู่ชลบุรีมาแล้วเนาะ เพราะฉะนั้น สิ่งที่ได้มาโดยบ่ตั้งใจนะครับ โดยบ่ได้ที่เราจะตั้งใจไปขอนั่นก็คือ น้ำธรรมคำสอนทางศาสนาทางหลักธรรมต่างๆเนี่ยได้มาโดยที่บ่ได้ตั้งใจแต่ก็ซึมซับมาเรื่อยๆนะครับคุณผู้ชมก็ทำให้ต่อสู้กับมันขึ้นมาได้นั่นก็คือกิเลสนะครับ ถึงแม้ว่าวันนี้ยังขัดเกลาบ่หมดจดแต่ว่ามันก็เบาบางลงไปพอสมควรเนาะ สิ่งเหล่านี้นะครับเป็นสิ่งที่ดีครับ เป็นความโชคดีที่เราได้เกิดมาในพระพุทธศาสนานะครับ ต้องขอ ซึ่งเพื่อนเขาว่าขอบพระคุณในพระมหากรุณาธิคุณของ องค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ได้ตัดสินใจสอนนะครับ ตอนแรกท่านจะบ่สอนเสียด้วยซ้ำแต่ว่า มีท้าวมหาพรหมนะครับ ไปขอเนาะเพื่อนก็เลยตัดสินใจที่จะนำหลักธรรมที่เพื่อนค้นพบเนี่ย พระธรรมนะครับ พระวินัยนี่พระพุทธเจ้าทรงบัญญัติขึ้น แต่พระธรรมเนี่ยมันมีอยู่โดยธรรมชาติแล้ว เพียงแต่พระองค์ไปค้นพบนะครับ นั่นก็หมายความว่า มันมีอยู่ในตนตัวของคนทุกคนในของสรรพสัตว์ทุกชีวิตนะครับผม เพียงแต่ว่าเราจะย้อนกลับมาอยู่ในจิตเดิมของเราได้เยอะมากน้อยแค่ไหนนั่นเองนะครับ คุณผู้ชม อย่างน้อยๆก็ถึงว่ายังบ่ชนะมันเตื้อ ก็ฮู้ทันมันนะครับ กิเลสตัณหาอุปทาน ความโลภความโกรธความหลงนะครับ อย่างน้อยๆก็ได้ขัดเกลาให้มันเบาบางลง การต่อสู้กับสิ่งเหล่านี้เนี่ย ใช้เวลาครับ อาจจะบ่ชนะในชาตินี้ แต่ถ้าเรายังยืนอยู่บนสงคราม โดยบ่หลีกหนีไปไหนนะอย่างน้อยๆ สักวันหนึ่งเราก็ต้องชนะมันนะครับผม ถ้าชอบคลิปดีๆแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วก็กดติดตามไว้เพื่อจะได้พบกับคลิปดีๆแบบนี้นะครับผมสำหรับคลิปนี้คงจะต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ